ครับ จบอีกหนึ่งคันครับ อันนี้ฮอนเครื่องแก้ชาร์จละลาย เครื่องหลวม ตัวอะไร เปลี่ยนส่งได้ เปลี่ยนกล่องไฟ เปลี่ยนคาบู เปลี่ยนคอลีดเดินสายไฟ ทีเดียวติดไหม เดียวติดนะครับแบตเตอรี่ใหม่ อัตราการเร่งคาบูนี้ ไม่ค่อยติดมือต้องหากองมาใส่ เอาเร่งตัว แต่ถ้ามันมีกองนะมันจะดีขึ้น พ่อลองบิดให้หน่อย ดูลองอ่ะ ร้อยครับ
ถ้าเล่นมาเป็นคนละเกียร์ดีอ่ะ
ร้อยครับ ขอสามชาติหน่อยเปล่า ขอสามชาติเลยครับ <laughs>